จิ้งจกที่ใส่เสื้อฮูดนะครับผมน่ารักมากน้องมาแล้วน้องมาแล้วสวัสดีไหมกินข้าวหรือยังครับสวัสดีครับผมฮานาซุมิจูเรงฮานะจูไตสมยศนะครับช่วงนี้ผมอยู่กับจิ้งจกที่ห้องอาบน้ำในบ้านผมบ่อยนะครับอยู่กับจิ้งจกแล้วทุกครั้งผมห่วงนะครับว่าเขากินข้าวได้หรือเปล่าเพราะในห้องอาบน้ำไม่มีคนกินไงกินแชมพูได้ไหมกินซาบูได้ไหมคิดว่าไม่ได้นะครับก็เลยครั้งนี้อยากให้จิ้งจกกินข้าวนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าจิ้งจกกินอะไรปกติกินแมลงใช่ไหมครับแต่ผมว่ากลัวแมลงก็เลยจับแมลงแล้วให้เขาไม่ได้นะครับก็เลยในเพจ Facebook ผมจะตามผู้ติดตามว่าจิ้งจกกินอะไรนะครับแล้วขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับว่าตอบกลับมาเยอะแบบนี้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 พอดีบ้านผมมีข้าวสารและนมนะครับแล้วคนหนึ่งบอกว่าจิ้งจกกินผลไม้ได้ก็ตั้งแต่ตอนนี้ผมจะให้ข้าวข้าวสารนมและกล้วยนะครับจิ้งจกเขาจะกินข้าวได้หรือเปล่าลงไปดูทุกคนนะครับคนนี้นะครับจิ้งจกที่ใส่เสื้อฮูดนะครับผมน่ารักมากเห็นแล้วเข้าใจว่าเขาขี้แล้วนะแสดงว่ามีคนกินนะครับผมแต่วันนี้ผมจะให้ข้าวด้วยนะครับผมช่วงแรกนะครับผมช่วงแรกข้าวสารนะครับผมอุ้ยจิ้งจกไปไหนวะอยู่นี่อยู่นี่ให้ข้าวสารนะครับผมกินกินได้หรือเปล่าโอ้โหไม่ไม่ต้องกลัวนะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอเคลองวางข้าวสารนะครับผมข้าวสารครับกินได้หรือเปล่ากินได้หรือเปล่ากินได้ไหมจิ้งจอกทานชื่อให้ดีกว่านะครับผมคนนี้ชื่อว่าเออคนนี้ชื่อว่าทาเคชินะทาเคชินะครับผมทาเคชิกินข้าวสารไหมกินข้าวสารไหมไม่กินเลยเขาไม่กินเลยหรอรอโทเรียมนมด้วยนะครับผมวานนะครับผมวานนะครับทาเคชิทาเคชินมมาแล้วนมมาแล้วข้าวสารก็มีนะข้าวสารและนมนะครับผมอุ้ยน่าอร่อยน่าอร่อยกินไหมทาเคชิกินไหม เงียบเลย ผมคิดว่าข้าวสารนะครับผมข้าวสารไม่มีกลิ่นใช่ไหมครับไม่มีหอมใช่ไหมครับ ผมเตรียมไว้ กล้วยด้วยนะครับผมทัดชิ้นแรกๆนะครับผมมีกลิ่นด้วยนะ หอมด้วยนะครับผม ทาเคชิ ทาเคชิ ว่ากล้วยครับกินไหมครับ ทาเคชิกินไหมครับทาเคชิ เงียบเลย โอ้ขอโทษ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  ถ้าเรียกทาเคชิโอ้โห สุภาพไม่ดีนะครับผมเราต้องเรียกคุณทาเคชิคุณทาเคชินะครับคุณทาเคชิเข้ามาแล้วครับ คุณทาเคชิ ทาเคทาเคชิ ทาเคชิ คุณทาเคชิ ตอนนี้มีข้าวสารและกล้วยและ นมนะครับผม ทาเคชิ กินได้เลยนะ ทาเคชิ คุณทาเคชิครับผมสวัสดีครับผมคุณทาเคชิ กินได้เลยครับเอาไหมครับ คุณทาเคชิครับสวัสดีไหมกินข้าวหรือยังครับกินข้าวหรือยัง เงียบเลยเขาอิ่มแล้วเหรอไม่กินอะไรเลยนะผมรอจนถึง คุณทาเคชิกินข้าวนะครับผม คุณทาเคชิ หิวไหมครับกินข้าวหรือยังครับ กินแล้วเหรอครับคุณทาเคชิครับ ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเข้าสู่รายการ ทาเคชิจะกินข้าวทุกคนเขานอนอยู่หรอครับพูด thai อยู่นะพูด thai อยู่ แต่ ไม่ทำอะไรเลยครับคุณทาเคชิ กินข้าวไหมครับ ยังไม่กินหรอ ยังไม่กินหรอครับ ทาเคชิรู้ตัวไหมว่าอาหารอยู่ใกล้ๆคุณนะอาหารอยู่ใกล้ๆคุณนะครับ กินได้ครับ ทาเคชิ ทาเคชิจุนครับ จุนครับ เฮียเฮียขี้เล ออกไปไหนจริงๆแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า